เมื่อหลายเดือนก่อนผมได้สร้างเกมจีบสาว ผู้ที่ถูกคือเกมจีบหนุ่ม และแน่นอนว่าพวกเราทุกคนน่ะเบื่อเกมจีบหนุ่มกันแล้ว ดังนั้นเราจะไม่แตะเกมแนวนี้อีกสักระยะ เรียน Techcast เราอยากให้คุณสร้างเกมจีบสาว เดี๋ยวนี้ จาก Pixela
เนี่ยเนี่ยช่วยหนูด้วย
เนื่องจากผมไม่เคยดู Pixela มาก่อน ผมเลยรีบตอบปฏิเสธไปทันที เรียน Pixela เนื่องจากผมไม่ถนัดในการสร้างเกมจีบสาวสักเท่าไหร่ ดังนั้น ผมเสียใจที่ต้องบอกว่า ถ้าจะให้ผมทำเกม ก็ช่วยส่งภาพสาวสวยสุดน่ารักมาเยอะๆ และขอภาพแบบ Exclusive ด้วย ด้วยความเคารพ ขอบคุณ หลังจากนั้น ไม่มีการตอบกลับ แปลกจัง ผมว่าผมก็ไม่ได้ทำตัวเป็นตาลุงโรคจิตสักนิด สุดท้ายผมก็เลยต้องกลับไปทำงานที่ค้างเอาไว้ โหโห ดูเหมือนว่า Pixela จะรับดีลของผม ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าทาง Pixela เขาอยากได้เกมจีบสาวแบบไหน Requirement ที่สำคัญ อยากให้มีตัวละคร VTuber สาวๆ มีภาพ วิดีโอ และเสียงของน้องๆ เหมือนได้จีบน้องจริงๆ และอยากให้ Techcast ช่วยเสนอเนื้อหาและรายละเอียดเกมให้ ค่ะ โอ้ไดได้เลยครับ เนื่องจากทาง Pixela ต้องการให้เราออกแบบเนื้อหาให้เองทำให้เข้าทางโอตาคุโรคจิตอย่างเรา เนื่องด้วยเกมในครั้งนี้เป็นเกมที่เราต้องสร้างอย่างจริงจังขึ้น และมีเวลามากขึ้น ผมเลยทำการ research เกมแนวเกมจีบสาวอีกครั้ง หลังจากที่ได้ลองเล่นเกมหลายๆเกม ผมก็ได้สรุปมาเป็น Core Gameplay Loop Core Gameplay Loop คือ tool ตัวหนึ่งที่ช่วยในการออกแบบเกม โดยมันจะบอกเป็นชุด action ที่ player ทำซ้ำๆ ตัวอย่างเช่นเกม Clash of Clans ที่ให้ player เก็บ coin สร้าง unit เอา unit ไปสู้ แล้วก็กลับมาเก็บ coin อีกที ซึ่งเมื่อเทียบกับเกมเราเมื่อคราวที่แล้วที่มีแค่คุณอ่านเนื้อเรื่อง เลือก choice แล้วก็อ่านเนื้อเรื่องอีกที แค่เห็นก็น่าเบื่อแล้วอะผมเลยทำการนำ Core Gameplay Loop ของเกม Visual Novel มาใส่ นอกจากนี้ทาง Pixela ยังบอกว่าอยากให้เหมือนกับได้จีบจริงๆ เราเลยต้องไปศึกษา character ของสาวๆแต่ละคนอย่างละเอียด เริ่มที่คนแรกคือ KamiyuReirin Reirin นั้นมี character เป็นผีสาว เสียงใสสุดนุ่มฟู
แม่
และแน่นอนว่าถึงจะตัวเล็กน่ารักเหมือนโลลิ แต่ที่จริงแล้วเป็นผีดังนั้น น่าจะมีอายุหลายปี
Reirin อายุศูนย์ขวบค่ะ
นอกจากนี้ยังเป็นสาวน้อยที่ดูเรียบร้อย lilibelle หรือลิลลี่ คนนี้เป็นคนที่มี character ที่ชัดเจนที่สุดละ นั่นก็คือซึนเดเระ
ลิลลี่ไม่ได้ซื้อสักหน่อยอะ
นอกจากจะซึนแล้วยังมีความเบียวอีกด้วย คนต่อมาคือ MycaraMelony หรือเมล เมลเป็นนางไม้ที่ชอบแต่งเพลงและร้องเพลงเก่ง นอกจากนี้เนี่ยเมลยังมีความสามารถในเรื่องของการดูดวง
ดวงอนาคตของทุกคนนะคะ ทุกคนมีเกณฑ์ว่าจะตกหลุมรักแมว
ถัดมาคือ Super Pretty Taco Pero Pero เนี่ยดูไปแล้วจะเหมือนกับน้องสาวที่ขี้แกล้งและค่อนข้างป่วน
พี่อย่าทำดูเลยพี่
ทีนี้ยังมีอีกสามคนที่เพิ่งเปิดตัว และนี่คือส่วนที่ยากมากเพราะข้อมูลเราไม่พอ และถ้าเราเขียนเนื้อเรื่องไป และดันไม่ไปตรงกับ character ของ VTuber แต่ละคน มันจะกลายเป็นการทำลาย branding หรือทำให้คนจำภาพลักษณ์ที่ผิดๆไป นี่คือส่วนที่ critical มาก ผมเลยขอความช่วยเหลือจากทีม Pixela จากนั้นผมก็ได้ไปออกแบบ Core Gameplay Loop ใหม่ ดีไซน์เกม mechanic หลายอย่างเพื่อความหลากหลาย ใช้ five Act Structure ในการทำ Storytelling เพื่อความอิน แน่นอนว่าผมใส่เต็มขนาดนี้ ทาง Pixela ต้องชอบอย่างแน่นอนเกม ซับซ้อนไป เอาจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ย เอาเป็นแบบ Hell Taker ก็ได้ โอ้จาก feedback เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว Stakeholder เนี่ยต้องการเกมที่ casual และบวกเกมจีบสาวเข้าไป นอกจากนี้เนี่ยทาง Pixela ยังส่งข้อมูลของน้อง ๆ ที่เพิ่งเปิดตัวมาให้ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง คนแรกก็คือ Tsuru Tsuru เนี่ยถูกอธิบายโดยทีมงานว่า เด๋อดาแต่พึ่งพาได้
เดี๋ยวหนูมาเต้นให้ดูนะคะ
อีกคนคือ AMI คนนี้เป็นหุ่นยนต์เสียงนุ่มบุคลิกคล้าย maid
ให้เขาเป่าความในออกไปให้ดีไหมคะ
สุดท้าย MildR เป็น mutant นางพยาบาลที่จีบเก่งและติดตลก
พี่คะ ให้เขาไปหาที่ห้องไหม
และตอนนี้เราก็มีข้อมูลมากพอที่จะเขียนบทพูดให้แต่ละคน และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะออกแบบเกมอีกรอบ ตามที่ Pixela ได้บอกไว้นั่นก็คือเกมที่คล้ายกับ Hell Taker เผื่อใครไม่รู้จัก Hell Taker Hell Taker เป็นเกม puzzle ที่พอเราแก้ puzzle เสร็จแล้ว ก็จะได้ไปจีบสาวในแต่ละด่าน โดยสิ่งที่เราจะทำก็คือเปลี่ยน puzzle เป็นแบบใหม่ และสาวๆก็จะเปลี่ยนเป็น VTuber ทั้ง เจ็ด คน Simple และด้วยความที่งานของเรานั้นมีเวลาที่จำกัดเพื่อ speed up เราเลยจะทำการซื้อ Asset Top Down Engine มาใช้ Top Down Engine เป็น template สำหรับสร้างเกมแนว Top Down ที่ทำให้ทั้ง ทู ดี และ ทรี ดี ไม่ใช่แค่นั้น ตอนที่ผมกำลังทำเกมนี้อยู่มันคือช่วงปีใหม่พอดี และมันลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของดีและลดเยอะอย่างนี้ แน่นอนว่าด้วยความที่ template เนี่ยสร้างระบบพื้นฐานมาให้หมดแล้วทำให้เราสามารถโฟกัสกับ gameplay ได้อย่างรวดเร็ว โดยไอเดียเกมเราก็คือจะทำเกม puzzle ที่ถ้า player เดินออกประตูได้ก็จะชนะ แต่จะมีตัวขัดขวางที่ถ้า player โดนจับได้ เท่ากับแพ้ โดยเกมจะเป็นเกมแนว Turn Based และ player จะเดินได้ตาละ หนึ่ง บล็อก ในขณะที่ เอ ไอ เนี่ยจะเดินได้มากกว่า player ทำให้ player นั้นเสียเปรียบ player จึงต้องใช้ของจากในเลเวลให้เป็นประโยชน์เพื่อผ่านด่าน ที่เหลือเราก็แค่เลือกระบบ movement ที่เข้ากับเรามากที่สุดนั่นก็คือการเดินแบบ grid หรือเรียกอีกอย่างก็คือการเดินไปตามบล็อก แต่ว่าระบบการเดินยังไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เพราะว่าเราอยากให้ player เดินแค่บล็อกเดียว แต่ตอนนี้มันเป็นแบบ เพื่อให้มันเดินแบบที่เราต้องการ เราต้องแก้โค้ดที่ template เขามีให้ แต่การแก้โค้ดส่วนนี้มันอาจจะไปกระทบส่วนต่างๆของระบบอื่นๆได้ เราเลยจะใช้ decorator pattern decorator pattern เป็นหนึ่งใน pattern design ที่ทำให้เราสามารถเพิ่มความสามารถของ object ได้ด้วยการหุ้ม object ด้วย behavior ใหม่ เอ่อ แปลไทยเป็นไทยก็คือ นี่คือ Reirin นี่คือเสื้อกันหนาว เราเอาเสื้อไปห่อ Reirin เราได้ Reirin คนเดิมที่กันหนาวได้ และถ้าเราเอาเสื้อตัวเดิมไปห่อลิลลี่ เราได้สาวซึนที่กันหนาว เสื้อกันหนาวคือ decorator ที่ทำให้ใครก็ตามที่ใส่เนี่ยกันหนาวได้ และถ้าเอาเสื้อตัวเดิมไปห่อคนที่ยังไม่กด sub Techcast Oops หลังจากที่เราใช้ decorator ไปควบคุมการทำงานของ template เราก็จะได้ movement แบบที่เราต้องการ ต่อมาเราจะสร้าง เอ ไอ ที่เดินเข้าหา player และเลียนแบบการเดินของ player ก่อน เช่น ถ้า player เดินขึ้น เอ ไอ ที่เดินได้มากกว่า player จะตัดสินใจเดินขึ้นก่อน แล้วค่อยเดินเข้าหา player สุดท้ายถ้า เอ ไอ เดินชน player ก็จะถูกโจมตีแบบเบาๆ จะเห็นว่า เอ ไอ ที่เดินได้มากกว่า player จะได้เปรียบมากๆ ดังนั้นเราเลยต้องมีตัวช่วย player ด้วยการสร้างกำแพงมากั้น โดย เอ ไอ เนี่ยจะเดินตรงหา player แบบไม่สนใจกำแพง ทำให้ player เนี่ยสามารถใช้กำแพงบังได้ และเราก็จะได้ puzzle ง่ายๆที่คล้ายกับ Hell Taker แต่มันจะไม่คล้ายเลย ถ้าตอนจบไม่มีระบบจีบสาว และเพื่อสร้างระบบจีบสาวเลยต้องไปสร้าง ยู ไอ Dialog Animation และอีกมากมาย ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาไปเกือบหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่า โอ้ว้าว อะไรกันเนี่ย นี่เราเคยซื้อระบบ Visual Novel มาแล้วอ่ะเนี่ย ดังนั้นที่เหลือเราก็แค่ พอระบบ gameplay ที่สำคัญสำคัญเสร็จเกือบหมดแล้ว เราก็จะมาทำให้ระบบเกมท้าทายขึ้น แน่นอนว่าถ้าเกมเราเป็นแค่เดินเดินแล้วผ่านได้ ไม่จะไปท้าทายอะไร ผมก็เลยเพิ่ม mechanic ยิบย่อยเข้าไปเช่น หนามที่เปลี่ยนไปตาม turn ประตูที่จะเปิดทุกครั้งที่คุณเก็บกุญแจ ถัดมาคือ warp ที่ทำให้คุณย้ายไประหว่างที่ได้ และสุดท้าย เอ่อ ผมคิดไม่ออก ก็เอาเป็นว่าเอา เอ ไอ ตัวเก่าเนี่ยมาเพิ่มจำนวนเดินแล้วกัน แต่จะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยมันหน้าตาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เราจึงจะเปลี่ยนหน้าตาของ เอ ไอ ผมเลยทำการ reuse slime ที่เรารักจากเกมเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรายังมี slime อีกรูปแบบหนึ่งที่เดินได้มากขึ้น เอ ไอ หรือ slime ตัวนี้จะต้องน่ากลัวกว่าตัวเดิม เพื่อให้มันดูน่ากลัวขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ เราเลยจะเล่นกับ sense gamer นั่นก็คือ เปลี่ยนเป็นสีแดง ใช่ แค่มองก็ชัดเลยว่าตัวแดงมันโหดกว่า ในตอนนี้เราก็ได้ตัวละครของ เอ ไอ แล้ว แต่มันจะเป็นเกมจีบสาวได้ไง ถ้าไม่มีตัวละครสาวๆ เราเลยจะมาวาดสาวๆเข้าไปในเกมกัน โดยเกมเราจะเป็นเกมที่ใช้สไตล์ของ Pixel Art ซึ่งครั้งก่อนๆเราได้ทำการวาด Pixel Art ด้วย Photoshop และด้วยเหตุผลบางประการ ยูทูบเบอร์หลายๆคนน่ะมักจะแนะนำโปรแกรมที่มีชื่อว่า Aseprite เพื่อให้เราได้ Pixel Art ที่ดีที่สุด ผมเลยจะใช้โปรแกรมที่มือโปรหลายคนแนะนำ ยี่สิบดอลลาร์ เนื่องจากผมเสียเงินไปกับ Asset Top Down จนหมดทำให้ผมต้องหาทางเลือกอื่นที่ดีกว่า Aseprite ที่เสียเงิน และแน่นอนว่าจะมีอะไรดีไปกว่า Aseprite ที่เสียเงินได้อีกล่ะ ถ้าไม่ใช่ Aseprite ที่ฟรี ฮ่าฮ่าด้วยเหตุผลตามประการ Aseprite เป็นซอฟต์แวร์ Open Source Open Source หมายความว่าเราก็บิวเองได้และฟรี หลังจากเราได้โปรแกรมวาด Pixel Art แล้ว เราจะทำการวาดสาวๆจาก Pixela กัน โดยผมได้ทำการ reference จากภาพใน Google เนื่องจากผมวาดรูปไม่ค่อยเก่ง คนแรกเลยใช้เวลาค่อนข้างนานเป็นเรื่องปกติ ส่วนคนที่เหลือเนี่ยจะวาดได้เร็วขึ้น เพราะเราได้เรียนรู้และวาดคล่องขึ้นตามกาลเวลา แต่การใส่รายละเอียดก็ยังคงความพิถีพิถัน และเมื่อผมพูดว่าพิถีพิถัน เราแค่เอาโครงคนแรกมาเปลี่ยนสีผมและเสื้อ เพราะ Pixel Art มันมองไม่ออกอยู่แล้ว วู้ฮู้ สุดท้ายเราก็ได้เอาสาวๆมาไว้ในเกมพร้อมกับแอนิเมชันสวยๆ อย่างพิถีพิถัน และเมื่อผมพูดว่าพิถีพิถัน นอกจากตกแต่งภายในเกมก็ถึงเวลาตกแต่งหน้าเมนู โดยเราจะทำการสร้าง chapter ให้ครบกับจำนวนคน และใส่ภาพ banner โดยถ้า player ยังไม่เล่น banner จะแสดงเป็นเงา ซึ่งแน่นอนว่า ดูไม่รู้เลยว่าเป็นใคร และพอเราเล่นเกมผ่าน chapter ก็จะปลดล็อกและแสดงภาพออกมาเป็น พอได้ระบบทุกอย่างครบแล้ว เราก็จะมาใส่บทพูดและ choice กัน โดยเนื้อเรื่องและ choice ต่างๆ ก็จะ based on character ของสาวๆ Pixela แต่ละคน นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่เคยดูสาวๆ Pixela มาก่อน คุณแตก ไม่เชื่อมาลองดูก็ได้ สมมติว่าคุณกำลังจีบ AMI อยู่ คุณจะจีบเธอด้วยอะไรระหว่าง ให้ตุ๊กตา กับยื่นรูปถ่ายสุดหล่อของตัวเองให้ โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องยื่นรูปถ่ายสุดหล่อเพราะผมนั้นหล่อที่สุด คุณก็เลยยื่นรูปให้
อย่าเข้ามานะ
รอบนี้เราลองไปจีบไมค์กันบ้าง ถ้าเกิดคุณมาสาย คุณจะทำยังไงระหว่างพูดความจริงกับโกหก โกหก คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หา แกมาช้าเพราะไปอยู่กับสาวอื่นมางั้นสินะ ไม่รู้ได้ไงว่านอกใจฉันจะโดนอะไร
คุณแตก ในหลาย ๆ ความหมายเลยแหละ เอาใหม่ รอบนี้เราลองมาจีบลิลลี่ดู ถ้าคุณต้องจีบลิลลี่ คุณจะทำยังไงระหว่าง บอกชอบไปเลยละกัน หรือว่าอยู่เงียบ ๆ เข้าไว้ บอกชอบไปเลยละกัน
ก็ก็ชอบเหมือนกันแหละ ไม่ต้องมายิ้มเลยนะ
ดังนั้นแนะนำว่าอย่าลืมไปกด sub และดูช่องสาวๆกันก่อนมาเล่น จะได้เพิ่มความปั่นในเกมได้ ยังไงก็ตาม ลองคิดภาพว่าถ้าเราตอบคำถามผิด แล้วต้องกลับไปเกิดใหม่ แล้วเล่นใหม่หมด ไม่ต้องหัวร้อนมากแน่ๆ แต่ในครั้งนี้เราอยากให้ player เล่นเกมจบ และสนุกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อให้สะดวกผมได้ทำการเพิ่ม checkpoint ไปในด่านต่างๆ นอกจากเรื่อง checkpoint ก็ยังมี ยู เอ็กซ์ ของ Tutorial โดยปกติ Tutorial มีหน้าที่บอกให้ player เล่นเกมเป็น บางทีก็จะยัดมาเป็น text หนาๆ แล้วบังคับให้ player อ่านซะ ซึ่งแน่นอนว่าผมและ player ทั่วไปอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั้น ไม่อ่าน เราเลยจะใช้วิธีการสอนเล่นแบบ ไม่สอน ใช่ สิ่งที่เราจะทำก็คือการออกแบบเกมให้ player นั้นใช้การสังเกตและคิด แทนการบอกแบบ text หรือพูดให้ถูกเลยก็คือ เขียนเป็น text ให้น้อยที่สุด พอเกมเราเสร็จก็ถึงเวลาที่เราจะตั้งชื่อและทำโลโก้ของเกมอย่างพิถีพิถัน และเมื่อผมว่าพิถีพิถัน อืม อืม วุ Pixelate โอ้ว้าว นี่เป็นชื่อที่ดีจริงๆ ที่เหลือแล้วก็แค่ออกแบบโลโก้ด้วยการ ref จากโลโก้ของ Pixela ก็เป็นอันเสร็จ สุดท้ายเราจะทำการ demo เกมให้น่าเล่น และมันจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอยากเล่นไปกว่า การดูตัวอย่างเกม mobile ที่โง่จนกูอยากจะเล่นแทน เฮ้ย เดินยังไงอะ โอ้เกมนี้ง่ายนิดเดียวแค่เดินเข้าประตูแค่นั้นเอง โอ้ยากจังเลยอะโอ้ดูสิ ตรงนี้มันมีหนาม แสดงว่าเราแค่ต้องกะดีๆเพื่อข้ามไปสินะ เอาเฮ้ยโธ่ผิดจังหวะเนี่ยบ้าเขาแค่ให้เดินอ้อมไม่เฉยต่างหากโง่จริง โอ้ยแย่จังเลยผมว่าผมสร้างเกมมายากมากคุณที่ดูอยู่ก็คงผ่านไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเก่งจริงแล้วก็ลองไปโหลดเล่นใน itch dot io ที่อยู่ในลิงก์ใต้ description ดูสิหรือว่าแค่เข้าลิงก์คุณก็ทำไม่ได้ และก่อนที่จะไปเล่นเกมนะครับผมขอแนะนำให้คุณ ใช่ คุณควรจะกดขยี้ไลค์ขยี้ subscribe เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมจะไปขยี้คุณ